1, 13, 1 13. 13, 2, 13, 3บสามหนึ่งสิ3สามสิบสามสองย6่สิบหกสิบสามสามส1มสิบเก้าสิบสามสี่ห้าสิบสองสิาห้าหสบห้าสิาหเจดสปดสิเจ็ดเก้าบอ็ดาแปดหนึ่งร้อยสบสาเก้าหนึ่ง้เจดสิบาสิบเป็นหนึ่งร้สามาสบเอเป็นหนึ่งสี่สิาสองเป็นหนึ่งห้ โ,โคนแม่สิบสี่สิบสี่หนึ่งสิบสี่สิบสี่สองยี่สิบแปดสิบสี่สามสี่สิบสองสิบสี่สี่ห้าสิบหกสิบสี่ห้าเจ็ดสิบสิบสี่หกแปดสิบสี่สเจเก้าสิบหนึ่งร้อยส้าหนึ่งยยี่สสเป็นหนึ่งร้ิบ สิบสี่สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่สิบสี่สิบสองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดโสดโคนแม่สิบห้าสิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสองสามสิบสิบห้าสามสี่สิบห้าสิบห้าสี่หกสิบสิบห้าห้าเจ็ดสิบห้าสิบห้าหกเก้าสิบสิบห้าเจ็ด หน 15, 15, ึ่งร้อยห้าสิบห้าแปดหนึ่งร้อยยี่สสห้าเ้าหนึ่งร้หสห้าสหห้าอ็ดหนึ่งหนึ่งร้อสูตรโทนแม่16บหกสิบหกหนึ่งสิบหกสิบหกสองสามสิบสาสี่สิบแสี่หกสสี่ห้าปดสิห

สูตรคูณแม่18 18 1ด8 18. 18 2 3หนึ่ง18บแ2ดสิบแปดสอสาม8 4ด1า1ห่ห18 6 1 8 4

สิบเก้าเก้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสหนึ่งร้อยอสองร้อสยยีสูตรคูณแม่ยี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบยี่สิบสองสี่สิยสิบสาหสยี่สิสปดยี่สิห้าหนึ่งร

ยี่สิบสามหกหนึ่งร้อยสามสิบแปดยี่สิบสามเจ็ดหนึ่งหสอยี่สาปดหนึ่งยแปดสิสยี่สิสาเกสองอยเจ็ดยี่สาสิบสสาสยี่สาสบอดสองห้าสายสาสสองส็สิบสูตรคูณแม่24่สิบสี่ยี่ิบสี่หนึ่งยี่บสียิบสี่สองสี่สิบด

สูตรโคณแม่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหนึ่งยี่สิบห้ายี่สิบห้าสองห้าสิบยี่สิบห้าสามเจ็ดสิบห้ายี่สิบห้าสี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าห้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายี่สิบห้าหกหนึ่งร้อยห้าสิบยี่สิบห้าเจ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายี่สิบห้าแปดสองร้อย